สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พามาชม ร่องน้ำนะครับของบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเรา พอดีช่วง ปลายหน้าฝนนะครับ น้ำฉ่ำมากฝนตกต่อเนื่องหลายวัน ทำให้ ต้นไม้ได้รับน้ำมากเกินไปครับเพราะน้ำเขาระบายออกจากพื้นที่ ได้ไม่ทัน ก็เลยต้องมีการเริ่มขุดร่องน้ำครับ นี่ครับเป็นร่องตื้นๆนะครับ ตรงที่ว่าดินขาวๆนี่นะครับ แต่ก็ยังขุดได้ไม่เยอะนะครับ ได้เฉพาะช่วง ข้างๆบ้าน นี่ครับ ตรงซุ้มแก้วมังกรของเรานะครับตรงกลางจริงๆแล้วจะเป็นแปลงผัก ตอนนี้ก็ขุดเป็นร่องระบายน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับภาพอาจจะ สั่นไหวหน่อยนะครับ ถ้าเกิดน้ำยังไหลไม่ดีก็อาจจะขุดลึกกว่านี้นะครับพอดี ช่วงนี้ก็ฝนหยุดแล้ว ไม่สามารถเช็คได้นะครับ ก็ต้องรอปีหน้าแต่เราก็พยายามขุดไว้ก่อน แล้วก็เอาดินส่วนที่ขุดนะครับไปถม ตรงที่ต่ำ อย่างเช่นด้านขวามือนะครับ ตรงไหนต่ำเราก็เอาไปถม เพื่อให้น้ำขังน้อยนะครับอย่างน้อยๆก็มาอยู่ในร่องแทน ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่กำลังขุดอยู่ นี่ครับ ก็ยังขุดไม่เสร็จนะครับเพราะว่างานมีเยอะต้องทำหลายอย่าง นี่ครับ ก็ยังขุดค้างอยู่อันนี้ก็จะขุดตรงไปเรื่อยๆจนไปทะลุ ด้านหน้านู้นนะครับที่ว่าขาวๆด่างๆนะครับ แล้วช่วงไหนว่างก็จะทำต่อไปก็คือเราจะเว้นประมาณ2แถว ประมาณนี้นะครับเว้น2แถว แล้วก็มาขุดร่องช่วงหนึ่งแล้วก็จะเว้นไปอีก2แถวแล้วก็ขุดอีกช่วงหนึ่งไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นการแก้ปัญหาได้อีกวิธีหนึ่ง เพื่อนๆท่านใดจะเอาไปลองใช้ดูภายในสวนก็ได้นะครับ ก็เหมือนกับว่าเรายกคันปลูกต้นไม้นะครับ แต่พอดีเราไม่ได้ทำตรงนั้น ก็เลยต้องมาทำร่องระบายน้ำเล็กๆแทน ครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ